รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เราคงยังอยู่ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 37 นะครับปลายปีกันแล้ว และเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้ประกอบการรถยนต์นี่นะครับต่างก็นำเอาเทคโนโลยีตลอดจนการเปิดตัวสินค้าใหม่เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ท้าทายอย่างมากๆ และขณะนี้ผมอยู่ที่ มิตซูบิชิ มอเตอร์นะครับพูดคุยกับคุณยอดชายซื่อวัฒนกุล ท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่สำนักสื่อสารการตลาดของบริษัทมิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
เลยครับปีนี้เช่นกันว่ามิตซูบิชิก็จะต้องจัดสิ่งที่เป็นที่ดีที่สุดกับโมเดลที่ดีที่สุดให้กับคนไทยนะครับ
ถูกต้องครับ ครับผม
วันนี้นำรุ่นไหนมาครับ
ครับวันนี้ก็เป็นการเปิดตัว
อ่าฮะ
นะครับ Mitsubishi Outlander PHEV
อ๋ออ่าครับ
นะครับก็เป็น รถ SUV PHEV นะครับของสัญชาติญี่ปุ่นนะครับที่จำหน่ายในประเทศไทยเป็นรุ่นแรกเลยทีเดียว
อืม โอ้
นะครับก็เป็นรถ
ครับ
SUV ครับที่ขับเคลื่อนด้วย
อ่า อ่า
ทั้งพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นะครับและก็เครื่องยนต์
อ๋อเสียบปลั๊กได้อ่าฮะ
นะครับเสียบปลั๊กได้ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีข้อจำกัด
อ่า ครับ
นะครับในเรื่องของระยะทางการเดินทางอีกต่อไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับ
อ่า อ๋อครับ อ่า
ก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับผมหมายว่าประหยัดน้ำมันด้วยเทรนด์รถไฟฟ้ากำลังมานะครับแต่ก็อย่างที่ว่าครับก็คืออาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะครับในการหาจุดชาร์จทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะค่อนข้างกังวล
อ่าฮะ อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อืม ใช่
ว่าถ้าเกิดต้องเดินทางสมมติข้ามจังหวัดไปพัทยาก็ตามหรือไปกันถึงเชียงใหม่เนี่ยโอ้วางแผนกันเหนื่อยเลยนะ
ใช่ ถูก
แล้วถ้าเกิดไปถึงจุดนั้นแล้วดันชาร์จไม่ได้หรืออะไรสุดแท้แต่เนี่ยผมว่าค่อนข้างลำบากอย่างคุณบัญชาผมว่าน่าจะเข้าใจเต็มๆเลยว่าบางทีถ้ารีบ
นั่นสิครับอ่าฮะ อ่า ครับ ถ้ารีบ
นัดผู้ใหญ่ไว้หรือนัดมีงานไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องฮะ
มันพลาดไม่ได้ไง
จริง
เราต้องไป quick charge 20 นาทีหรือก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
บางทีมันก็
นะ
เสียวๆนะแต่ถ้าไปปุ๊บดันใช้ไม่ได้อีกอันนั้นก็
ใช่ครับ โอ้โห
แย่เลยนะครับแต่อย่างที่เรียนครับคือไม่ใช่ว่าผมต่อต้าน
ถูก ฮะ ครับ
รถ PHEV นะจริงๆผมเห็นด้วย
อ่าฮะ
100% เลยนะครับผมชอบมาก
อ่าฮะ อืม
นะครับแต่ว่าผมมองว่าด้วยสถานการณ์ด้วยวันนี้เราอยู่วันนี้
ครับ ฮะ อืม
มันยังไม่พร้อมแบบนี้
อืม
ผมว่า PHEV น่าจะเป็น
อ่ะ
perfect solution ที่มาช่วยตอบโจทย์นะครับได้ทั้งในเรื่องของตัวclean
ครับ อืม
air
อืม
นะครับได้ถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายเงินในกระเป๋าของเรา
ครับ อ่าฮะ อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางให้เราต้องกังวลอีกด้วย
อืม ครับ โอ้โห
นะครับ
แก้เบ็ดเสร็จทั้ง3ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้เลย
ใช่ครับอันนี้ก็น่าจะเหมาะสมในช่วงการเปลี่ยนถ่าย
อ่า ครับ
นะครับจากยุค เครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับก้าวไปสู่รถไฟฟ้ากันอย่างจริงจัง
อ่าฮะ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเห็นตัวจริงในการเปิดตัวในงานวันนี้แล้วครับต้องไปดูกันนิดหนึ่งฮะ
ครับผมยินดีเลยครับยินดี
ว่า Outlander นั้นคือตรงไหนอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมฮะ
ครับ ด้านซ้ายผมนี่เลยครับผม
เดี๋ยวซ้ายนี่นะฮะสีขาวนี่นะครับ
สีขาวสวยงาม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นรถ PHEV นะครับก็จะเห็นว่าเป็นทรงเนี่ยจะเป็น
ครับ
SUV
โอ้ใช่ใช่
นะครับก็จะมีความสูงนิดนึงนะครับอันนี้
ยกสูง
ที่สำคัญครับนอกจากที่ผมบอกว่าใช้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันนะครับผมขออนุญาตเล่าให้ฟังลึกๆนิดนึงนะครับ
ครับ อืม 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 ได้ฮะ
ในส่วนของตัวมอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับคันนี้เนี่ยมี
ครับ
twin motor
อ๋อมอเตอร์ถึง2 ตัวอ๋อมอเตอร์คู่
มอเตอร์คู่นะครับ ติดตั้งด้านหน้าและด้านหลัง
ครับ อืม
นะครับ
ฮะ
ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์เบนซินขนาด
ครับ
2.4 ลิตร
อ่าฮะ
นะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสามารถเติมน้ำมันได้ถึงE20 เลยทีเดียว
โอ้
นะครับแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95เติมได้หมดเลย
ประหยัด ได้หมดเลยอาครับอืม
ใช่ครับผม แล้วที่สำคัญครับอันนี้ก็เราได้
อืม
DNA
อืม
นะครับของระบบขับเคลื่อน
อา
4 ล้อนะครับซึ่ง Mitsubishi เก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
4 ล้อ ใช่อา
อันนี้เราได้ DNA จาก
ครับ
รถ SUV เรียกว่าสิงห์ทะเลทรายจาก
อะฮะ อืม
Pajero ด้วย
Pajero อารุ่นนี้จำได้อา
นะครับที่เป็นแชมเปี้ยนของRally
ครับ
Dakar
ถูกครับ
นะครับอันนี้ก็ว่าถึงเรื่องความแข็งแรงความแกร่งความลุยนะครับก็ถูกถ่ายทอดลงมาสู่รถ
โอ้ อะฮะอา
SUV คันนี้
คันนี้อา
นะครับ
ฮะ
ในขณะเดียวกันครับระบบขับเคลื่อนอย่างที่ผมว่า
ครับ
นะครับคันนี้มี Twin Motors
อือฮึ
แล้วก็ประกบกับSuper All Wheel Control นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ
คือ
แต่เราไม่ได้เรียกว่า
อา
4 wheel drive นะ
แต่ไม่ได้ว่า 4 wheel
เราเรียกว่า Super All Wheel Control
อ๋อทั้ง4 ล้อ
ควบคุมได้ทั้ง 4 ล้อซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจาก Lancer Evolution
อา
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแชมป์ในส่วนของตัว
อา อา
World Rally Championship
World Rally อาครับ
นะครับอันนี้ก็เราก็ผสมผสาน
ครับ
เรียกว่าเทคโนโลยีในระดับตำนาน
อือฮึ
ของ Mitsubishi Motors
อะฮะ
มาใส่ไว้ในรถคันนี้เลยครับ
อยู่ในคันเดียวนี่เลยนะครับอ๋อครับ
ถูกต้องก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time
อา Full time อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ผมบอกนะครับไส้ในเขาเนี่ยก็ยังมีโหมดขับเคลื่อน
ครับ อืม อ๋อ
ให้เราเลือกได้อีก
ครับโอ้โฮ
นะครับ จะเป็น rock mode snow mode นะครับอันนี้ก็แล้วแต่พื้นผิวเลยมีอยู่ 4 โหมดด้วยกันไปจนถึงโหมดสปอร์ตนะครับซึ่งก็ทำให้เราสามารถสนุก
4 โมง โอ้โฮ ความเร็วสูง
นะครับ ในการขับเคลื่อน
อะฮะ
Outlander PHEV ไปได้
ครับครับนี่คือรูปทรงของ
นะครับ
SUV ของ Outlander ที่ออกมานะครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็สัญลักษณ์ก็จะชัดเจนนี้ว่าเป็น Plug-in Hybrid EV
ถูกต้องครับอันนี้อยากให้คุณบัญชาดูภายในด้วยนะครับ
อา ครับภายในได้ครับครับ
อันนี้ก็คือจะเห็นว่าเบาะก็จะ
ครับ
สวยงาม
โอ้โฮเป็นเบาะตัดตะเข็บเย็บอืม
น่านั่ง ครับผมก็
อืม
จะให้ความรู้สึก
ครับ
มีความพรีเมียมนะครับมาถึงแผงประตู
อืม ครับ
นะครับแน่นอนครับก็ระบบความปลอดภัยก็ครบครันนะครับอย่างเช่น
ครับ
มี Adaptive Cruise Control
อามีด้วย
นะครับแต่ที่สำคัญครับอย่างที่บอกครับอยากจะอวดมากก็คือในส่วนของตัว
คือ
เรียกว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ
อา
ลูกค้าก็สามารถเลือกได้
อ้าวเหรอครับ
ว่าตอนนี้ ฉันต้องการจะขับเป็นโหมด EV นะ
EV อาครับ
เราก็มี EV โหมด
โอ้โฮ
มีปุ่มให้ลูกค้ากดเลือกได้เลยแต่ถ้าลูกค้าไม่กดก็ไม่ยากครับ
ครับอะฮะ ครับ
ก็คือขึ้นมา switch on
อืม
แล้วก็ขับไป
ปกติเลยอา
รถมันก็ทำงานของมันไปนะครับ
ครับ
ออกตัวด้วยย่านความเร็วเท่านี้นะครับความเร็วถึง
อา
135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้กระแทกคันเร่งอะไรมากมาย
ปึ๊บ อืม อา
มันวิ่ง EV ให้คุณไปเลยครับ
โอ้โฮ
แต่ถ้าเกิดคุณบัญชาต้องการจะเร่งแซง
เร่งแซง
นะครับ ในเงื่อนไขว่าไม่ต้องถึง 135 กิโลเมตรก็ได้เครื่องยนต์มันจะสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมา
ครับ สตาร์ตเครื่องยนต์มา
เพื่อให้มาช่วย
อาฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาในโหมดของเรียกว่าเป็น Series
ครับ
นะครับ Series Hybrid Mode โหมดที่ 3 ครับ
ครับ
เป็น Parallel Hybrid Mode
Parallel คู่กัน
Parallel คือขนานกัน
ใช่
คือตอนนั้นคือเราต้องการพละกำลังสูงสุด
ใช่
เรามิดคันเร่งเลยต้องการจะเร่งแซงสุดๆขึ้นเขาแบบชันๆ
โอ้ใช่ไหม อา
แล้วไปเร็วๆด้วย
ครับ
นะครับ ตัวนี้มาเลยครับ Parallel Hybrid Mode นะครับ
อ๋อ
ก็จะถ่ายทอดกำลังทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า
อา
และกำลังจากเครื่องยนต์ลงสู่ล้อทั้ง 4 นะครับ
โอ้โฮ
เพื่อไปให้
ครับ
เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อา
3 โหมดหลักๆนะครับในการขับเคลื่อน
โอ้โฮ
ซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้ใช่ใช่หรือแม้กระทั่ง
เออ เลือกได้ อาครับ
เอ๊ะแบตเตอรี่เราเริ่มแบบอ่อนมากละหรืออยากจะชาร์จแล้ว
ใช่ ครับ
รู้สึกว่าเออมันไม่มีที่ชาร์จหรืออะไรสุดแท้แต่
อือฮึอะฮะ
มันมีปุ่มที่เราสามารถกดให้ เครื่องมันเนี่ย
อา
ทำงาน
ทำงานโอ้โฮ
แล้วก็ชาร์จไฟไปเก็บ
แหม <laughs> ครับ
ได้ด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้ง 3 โหมดเนี่ยไม่ได้ซับซ้อน
อา ครับ
เราไม่ต้องยุ่งมันเลยก็ได้ครับ
อะฮะ
มันสลับ
ทำงานของมันเอง
เองตามอัตโนมัติ
เทคโนโลยีระดับ World Class อย่างนี้เอามาใช้กับคนไทยด้วย
ครับ
มุ่งไปสู่อนาคตของความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วหาได้ภายในหนึ่งคันที่เกิดจากการผสมผสาน
ครับ
DNA ของ Mitsubishi ทุกรุ่น
ใช่ครับ
ที่ถือว่าดีที่สุดแต่ละรุ่นมาอยู่ในนี้
ใช่ครับ
ราคาแพงไหมครับเนี่ย
ไม่แพงครับผมผมมี
จริงเหรอ
2 รุ่นด้วยกันนะครับจากรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่น
ครับ อืม
GT นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่
GT ครับ
1,640,000 บาท
ครับ
นะครับแล้วก็รุ่น
อะฮะ
GT Premium ตัวท็อปเลยนะครับก็
อะฮะ อา
1,749,000 บาท
โอ้โฮราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ
ครับผมสายแคมปิ้งหรือเปล่าครับคุณบัญชา
อะฮะ เป็นไปได้บางครั้ง <laughs> ครับ
ถ้าเกิดสมมติออกไปข้างนอกเนี่ยปกติ
อะฮะ
ไปไหนดี เขาใหญ่สมมติ
เขาใหญ่ไปตั้งแคมป์ใช่อา
ไปกางเต็นท์นอนใช่ไหมครับ อยากต้มกาแฟร้อนๆกินไหมฮะแต่ว่าขี้เกียจตั้งเตาแบบว่าจุดมือ
แน่นอน เออใช่ๆถูก
มีเครื่องชงกาแฟไปเครื่องปิ้งขนมปังไป
อ๋อเหรอ อะฮะ
รถผมใช้ได้นะ
อ้าวจริงเหรอ
ครับเขามีเป็นซ็อกเก็ตนะครับ
อ๋อ
สามารถ เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย
โอ้โฮ
รถปกติมีอย่าง Pajero Sport ผมเนี่ยก็มีอยู่นะครับให้
ครับ ครับ
output ออกมาได้เนี่ย
อา
150 วัตต์แต่คันนี้ปล่อยออกมาได้
มา
1,500 วัตต์
โอ๊ยมันเยอะขนาดนั้นแล้วก็มา <chuckles>
ถ้าคุณบัญชาเอาไมโครเวฟไป
อะฮะโอ้โฮสบายเลยอย่างเงี้ย
สามารถใช้งานได้เลยเพราะไมโครเวฟมัน
เออ
800 วัตต์
ใช่เหลือ
อุ่นอาหารได้
มีเหลืออ๋อ
1,500 วัตต์ในเวลาเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อะฮะ
สามารถทำกิจกรรมสนุกๆ ได้เยอะแยะเลย แล้วก็ถ้าเกิดเรา
อา
full charge full tank
อา อะฮะ
อยู่ได้ 10 วันเลยครับ
10วันเต็มที่เลยนะโอ้โฮ
<laughs> ใช้ไฟกันออกมาเนี่ยได้ 10 วันเลยทีเดียว
โอ้โฮท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่มาก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะต้องรีบมาเราจะเห็นว่ารถคันหนึ่งเรียกรถไม่ได้แล้วนะครับมันมีความหมายมากกว่ารถซะด้วยซ้ำไปและทั้งหมดถูกเกิดขึ้นใน Mitsubishi แล้วในประเทศไทยแล้วนะครับ
ขอบพระคุณครับคุณบัญชาครับ
ครับกับและทั้งหมดนี้คือ BTimes กันนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนฮะสวัสดีครับ